ขอดูพอเพียง
ค่อยพูดนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อพาวค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อหนูค่ะ
หนูชื่อหนูอะไรล่ะหนูชื่อพอเพียง <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
น้ำโค้กใส่เมนทอส
ใส่เมนทอสเหรอคะแล้วเขาเล่นยังไงอ่ะ
เขาอะเปิดฝาแล้วก็ ใส่เมนทอสในนี้แล้วมันจะฟู
เอาเล่นเล่นเลยไหมเอาเลยไหม
เอ้า
เลยไหม
ขอเมนทอสหน่อยโอเค ถ้าจะเอา2 เม็ดแล้วแพ้เอา2 เม็ด แพ้อยากเอา3 เม็ดต่อก็ได้
แบ่งกันให้ลงตัวนะคะ
ว้าว
ไอ้
ตกรูเจ้าอี้
หายัง
ต่อไป เดี๋ยวเราใส่พร้อมกัน เอาเพียงคนละ3 เม็ดนะ หนวด3 เม็ด
อย่างพี่พาว รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วย
หรืออย่าเพิ่งใส่
ใส่ยัง
น้องตกใจ
พอเพียงใส่กี่เม็ด
ใส่กี่เม็ด
เอา
ถ้างั้นหนูก็ต้องใส่4 เม็ดสิขออีกเม็ดหนึ่ง ต้องใส่เท่า กันเดี๋ยว มือจะเหนียวแล้วพ่อ
ใส่ยังใส่เลย
อีกแยะ หนูใส่ก่อนนะ
ตกดินแล้วหนูจะไปใส่หนูจะกินโค้กได้ไหมอ่ะ ว้า โอ้แม่ ว้า
แต่หนึ่งไม่ได้กว่าเพราะว่านี้ตกแล้วพอดูเป็นทอสสิ
ว้า
ดูของน้อง
ว้า
เพียงใส่อีกเม็ดหนึ่ง
โอ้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 
ไม่คืออะไร
หมดแล้ว ไหนอร่อยไหม เป็นยังไง รสชาติ
เปรี้ยวกว่าเดิม
น้องพอหนูก็จะแกะเล่นสิ พอแล้วมันไม่ฟูแล้วมั้งน่ะ
ข้อต่อไปติดตามเลยด้วยนะคะ
โอ้
ต่อไป นะ จะติดตามพระด้วยนะคะ
บ๊ายบาย กดติดตามพอเพียงด้วยสิ ก่อน
กดติดตามอย่างไรคะ
บ๊ายบายด้วย